ตัวอะไรมาอีกวะเนี่ย ไททันตัวใหม่เหรอ หยุดเวลาไม่ได้ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม wine หนึ่งหนึ่งสาม เดิมนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กับ Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ ยี่สิบหก จนไปถึง อี พี ที่ สามสิบเอ็ด กันเลยนะครับ คลิปนี้เราก็จะทันตอนปัจจุบันแล้วนะ ในที่สุดผมก็จะได้เปิดคอมเมนต์ให้คนดูแล้วนะครับ คลิปที่ผมได้นำมา Reaction จากช่องของคุณ monsterup นะครับ โอเคคนดู ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมคลิปพร้อมกันครับ Blox Th เว็บบริการ Toilet Tower Defense ไม่ว่าจะเป็น unit หรือไอเทมต่างๆ จบครบทุกอย่างใน Blox Th ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ลุยกันครับ จากคลิปที่แล้วพี่ไททันทีวีของเราโดนกัดนะ วิ่ง กลายเป็นซอมบี้ใช่ไหม พี่คาเมล่ากับจีหล่อมาช่วย ทันหรือเปล่าเนี่ย ฉันเป็นสัตว์ประหลาด ไม่ทันนะครับ พี่ใหญ่ทีวีของเรากลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วโอ้ จีหล่อโดนสองดอก แทบล่วง อุ้ย พี่โดโดนตีนเดียว มาหาฉันสิ เฮ้ย อ่า ไททันนาฬิกามาช่วยครับ เฮ้ย เอาอยู่หรือเปล่า เอาไม่อยู่ครับ จะย้อนเวลาให้กลับเป็นร่าง อุ้ย ตัดแขนทิ้งเลย ใส่มัน เอาไอตัวค้างคาวยังไม่ตายอีกนะ หมับเข้าให้ กระชากหัวมันออกมาดิเออ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดครับ เฮ้ย มือใคร เอา ไอ้พวกสปีกเกอร์แมนมาอีกแล้ว สวยและโดนตึงไว้ ลืมอะไรไปหรือเปล่า พวกสปีกเกอร์แมนมันต้องการอะไรกันแน่เนี่ย อืม เอาชิป เอ้ย ตัวอะไรมาอีกวะเนี่ย ไททันตัวใหม่เหรอ หยุดเวลาไม่ได้ด้วย นี่ไง กีหล่อมาช่วยไง อ้าว เอาดิ อุ้ย ชาร์จพลังแล้ว อือหือปะทะพลัง ไหวไหม ทีแมน เออ ไหวเว้ย ลุยต่อ อี พี ยี่สิบแปดครับ ไหวแล้ว อุ้ย อ้าว โอ้พี่โดเสียแขนเลย ไอตัวนี้ก็แขนขาดเหมือนกันนะ อุ้ย มันขโมยพลังของไททันคอกแมนได้เหรอ อู้ตึงจังไว้ตัวนี้ อือ มันเอาไปแล้ว เอามัน หมายโถส้วมนี่แหละเป็นไงล่ะมึง ยังมีรถไฟมารับอีกนะเออ อืมชนป้ายไปดิ อย่ามันรอดไปได้นะตามมันไป มันลงไปข้างล่างแล้ว ด่วนเลย ฮึบโอเคพอดี อ้าว กำลังมันเลยคนดู หลบพลัง เรียบร้อยหลบไม่ได้โดนเต็มๆ โดนพลังหลอนประสาทแล้ว เอา ฆ่ากันเองซะงั้น เอาชิปมา ชิปตัวนี้น่าจะเป็นไอตัวที่สามารถทำให้ซอมบี้กลับกลายเป็นคนได้ปกตินะ เฮ้ยเสียงของยูแมนนี่นะ อย่าบอกนะว่าเขมือบรถไฟทั้งลำอ่ะ งานเข้าแล้ว <laughs> ปากเท้าไปด้วยนะ เออ เรียบร้อย โอ้ดิวแมนร่างอัปเกรดด้วย ได้ชิปมาอยู่ ต่อเลยครับ อี พี ที่สามสิบ โอ้ซอมบี้มันต่อตัวกันแล้วมันขึ้นไปจับยานนะ โอ้โห งานเข้าเลยทีนี้ นี่ นึกว่ากังฟู เอา ไอแดงซอมบี้มาแล้ว ดิวแมนซอมบี้อีกตัว สู้เขาคิริโตะ นี่เป็นไง หมับ นี่ไง เหลี่ยมไง เหลี่ยมเจอเหลี่ยมเป็นไง อุ้ย อ้าว ตอนแฟลชไดไว้นะ เฮ้ย นี่มันหมอกาดำนี่นะ เอา เปิดหน้ากากออกมาแล้ว เฮ้ย ดูหน้าชัดๆดิ อุ้ย อี พี ที่สามสิบเอ็ดครับ ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่าโดนฉีดไวรัสเข้าให้ เอ้า คุณอ่อนแอ รีบหนีไปเร็วตอนนี้ ตัวตึงปะทะตัวตึงแล้วครับตอนนี้ อุ้ย หมัดนี้ โอ้โห ซอมบี้ไททันทีวีแมน โอ้โห โอ้โห เป็นไง วิชาสลับมิติ อุ้ย เข้าให้ มับเข้าให้ ไป โอ้โห ดาบเล่มนี้โคตรตึงคนดูสามารถฟันมิติได้ อืม นี่ เชียร์เค กูนึกว่า assassin เออ เอาดิ มึงขยันตาม มึงก็ตามมา
What do you think's going on over there in Russia? I don't know. We better be winning. Who are you?
อ้าว เออ อ้าว เจอเหลี่ยมครับ จังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย มันยังไม่ตาย นึกว่าตกไปตายซะแล้ว